Faut monter ça.
Oui, souvent même, là.
Faisait plus frais qu'aujourd'hui.
Mais oui. Ben, je suis prête dans la maison.
Bon.
Puis,
Ah, elle, comme ça, là.
มืดแล้วไป มืดแล้ว
fait chaud dans la maison, ça va.
Salut!
โอ้บังชุดนะค่ะ
Ça prendra oui. Tu mets du reste, tu réussis tes biscuits.
สวัสดี
Essaye-les, toi. Essaye-les, si tu vas pas.
เออ
Non, mais de ça. On a un autre sorte, moi, puis ça marche avec le
C'est froid.
Ouais. Ouais. Allez, là! T'as marché, là! T'as marché de ton jeu? Ouais.
<laughs> ชาลีเออเลย <laughs> ชาลี <laughs> ชาลีปีปิดปีปิด ปีปิด <laughs> ชาลี บ๊ายบายไปแล้วอาไปแล้ว ชาลี <laughs> อีฟัว
Viens, petit gars.
อะไรไม่ส่ง
Viens.
อะไรไม่ส่ง อะไรไม่ส่ง <laughs> อะไรไม่ส่ง <laughs> ทำไมไม่เข้าบ้านชาลีแม่เรียก
Viens, petit gars.
นี่ค่ะบรรยากาศรอบนอกนะคะก็เป็นอย่างนี้ ตะวันค่อยค่ำ ตะวันค่อยค่ำค่ะนี่ แดดกำลังจะลับ นี่ค่ะ ตะวันค่อยค่ำแล้วชาลีอยู่เป็นเพื่อนนางเหรอแม่เรียกเข้าบ้านก็ไม่เข้า ฮะอยู่กับนางเหรองั้นมาสวัสดี สวัสดี FC กัน เป็นไร เป็นไรอยากอยู่เป็นเพื่อนนาง รูปหล่อ รูปหล่อ รูปหล่อเข้าบ้านไปหนาว <laughs> อยากอยู่เป็นเพื่อนหนาว ตึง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  ตึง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  ตึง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  อุ่นแม่นางก็ทำอาหารให้กิน เขาเลิกงานกันกลับบ้านแล้ว นางทำอาหารให้กินนะ นี่นอนหิมะเฉยเลย นอนเฉยเลย ไหนดวงตะวันอยู่ทางไหนเนี่ยไปดูดวงตะวันจะลับขอบฟ้ากันดีกว่า อินเทอร์เน็ตจะหมุนนิดนึงนะคะ ดวงตะวัน จะลับขอบฟ้า นี่ไง ปึ๊บ หายหมุนแล้วใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว นี่ ท้องฟ้าเป็นสีนี้นะคะ เพราะดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มากกำลังจะตกดินค่ะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน มีถอยเลย นี่ค่ะ โอเคเราล่ำลากัน สำหรับคลิปนี้ เสียงสวยไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะ นางไปทำอาหารกินกับชาลีก่อนชาลีนะรอนางอยู่เห็นไหมยืนมองอยู่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ See you tomorrow à demain. Thank you so much. ขอบคุณนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เอาบอเอาบอ กินบอ นุ่มนุ่มนุ่ม <laughs> ล้างมือด้วยหิมะ <laughs> เช็ดมือ เรียบร้อยไปจับโทรศัพท์เดี๋ยวมันจะเปียก เจอกันพรุ่งนี้นะคะนางหอบฟืนดำหมดเลยเสื้อ ไปซัก บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ